เพื่อนๆในแก๊งคนดีที่ไหนทยอยแต่งงาน หรือไม่ก็มีแฟนกันไปหมดแล้วนะคะ แถมคลั่งรักมากด้วย เหลือก็แต่หนุ่มเกรทวรินทร์นี่แหละค่ะ ที่ยังไม่เปิดตัวสักที ที่เปิดก็มีแต่แมว เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มเกรทซะหน่อย ว่าพอจะมีวี่แววไหม แต่เห็นบอกว่าไม่อยากเป็นแล้วพระเอกที่แสนดีค่ะ
จริงๆก็ยังไม่ได้มี แค่รู้สึกว่าแต่มีความรู้สึกว่า เพื่อนๆก็แต่งงานกันไปแล้ว ซึ่งเราก็
เขามีลูกแล้วด้วยบางคนน่ะ
เออ อ่าใช่ใช่ก็แบบร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆมานานละ ก็พ่อกับแม่ก็คอยถามอยู่เรื่อยๆ
นอกจากเรื่องนี้ต้องขยี้ก็พ่อกับแม่นี่แหละ
จนพ่อ เริ่มจะเออใช่ นอกจากพ่อกับแม่ที่ขยี้แล้วเนี่ย ไม่มีใครถามแล้วนอกจากคุณเนี่ย ก็รอจังหวะ รอจังหวะที่จะมีรอจังหวะที่ ไปตามคนอื่นเขา แต่ว่า ไม่ได้เร่งรีบและกดดันใดๆ ใช่ใช่ใช่ก็รอจังหวะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นใดๆขยี้เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ไป ปีหน้าผมมีละครรอ on air หนึ่งเรื่องสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็น masterpiece ของผมเหมือนกัน
เฮ้ย
พูดชื่อเรื่องได้ว่ารักหักหลัง เตรียมหลังหักกันเป็นแถบๆได้เลย บอกได้เลย มีเกรซกระทิงพาย แบมลีน่า ผมรู้สึกว่าเป็นบทแบบบทบาทใหม่ๆของผม
เออ
เอาสั้นๆแล้วกันเอาเป็นว่าแบบมันเข้มข้นอะเข้มข้นอย่างคาดไม่ถึงความหนัก ค่อนข้างอยู่ที่อยู่ที่ผมเยอะเหมือนกัน
อืมแบกแบก
แบกกับพายสองคนหลังแอ่นเลย
ค่ะ
ก็ ก็เป็นอะไรที่แบบไม่เคยเล่นแล้วก็มีหลากหลายสถานการณ์ที่แบบ
ค่ะ
โห คนเขียนบทเขียนได้ถึงใจมาก character เรื่องนี้ก็เรียกว่าชื่อพี่ปั้นเป็นเจ้าของบริษัทสถาปนิกนี่แหละ
ค่ะ
แต่ก็รักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คือก็คือพายแต่ว่าแบบ
อืม
เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขากับน้องรักของเราเคยคบหากัน
น้องรักเราก็คือ
คือคุณกระทิงน่าดูเรื่องนี้น่าดู เอาเป็นว่า ไม่ใช่พระเอกที่แสนดี
เฮ้ย
ผมดีมาเยอะแล้ว
ผมไม่อยากเป็นคนดีละ
คนดีไม่มีที่อยู่อย่าไปเป็นมันเลย
จะรอดูทั้งพระเอกที่ไม่แสนดีในละคร และพ่อหนุ่มคลั่งรักในชีวิตจริงนะคะ สัญญาว่าไม่หยุดขยี้แน่นอนค่ะเกรท